เท่นะ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าวะ
Variable removed.
ไม่เข้าใจเหรอ เออมึงฟุกกระเป๋าเออมึงฟุกกระเป๋าเออมึงฟุกอีกก็
Spike planted.
ปากดงปากดีบ้าลุงเว้ย คนไทยเนี่ย ชื่อโดมิกากอะ
Placing sentry.
Parasite.
ไม่แพนล่ะเฮ้ย
Our spike carrier is. Oh!
There.
Enemy down. I got the spike.
มึงรอยายปัดบินเหรอ
Spike's down. Placing swarm grenade. Good.
One last player standing.
โอ้ยฟีนิกซ์เอ้ยทำอะไรครับเนี่ย ช่วยกูหน่อยเฮ้อะ
Careful now. You want me serious?
Got the spike.
เดี๋ยวนี้ก็ล่วงเชื่อลุงวะ
Enemy spotted. Parasite.
Placing sentry.
Gun here.
I dropped the spike.
ไม่วางเว้ยใครจะวางก็วาง
Spike's here.
Here.
เอาเลยวางเลย ไม่วางอ่ะเออ
One enemy remaining.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เรามันใส่เกรียนอยู่แล้ว เย็นนะครับลุงไม่เย็นเว้ย
Stay alive. I want their life, not yours.
เมื่อลุงได้เย็นเมื่อลุงได้สไนจากมัน แล้วใครมันเอาปืนนี้มาให้ลุงวะ เอาลุงซื้อเองนี่หว่า ต้องแตกเลยสักวันหนึ่งเอาจริง ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน เออต้องอย่างนี้พี่บ่าว เฮ้ยตกใจเพื่อนนี่วะ ไป เกิดแล้ว
Their eyes are down. Carrier is killed. Here. You will not kill my ally.
มันจุบเพื่อนขึ้นมา
Ah! Enemy spotted.
Last player standing.
Goodbye. Countdown initiated.
ได้ไงเนี่ยไม่โดนจบแล้ว บอกเลยเพื่อนโคตรกระจอกเอาจริงกระจอกมาก ลุงผมไปนอนแล้วนะไปเฝ้าเบลโอเคผมฝันดีครับผม
คิวจอย คิวจอย
เชี่ยอะไรมึงอะเรียกกูมา
คิวจอย
เรียกกูเชี่ยอะไรกูโดนแบนไอ้สัตว์
คิวโบ
easy เองไอ้เวน จะด่ามึงไงดีวะ เฮ้ยโดนแบนเซ็งว่ะ
Let me show you how the boss does it.
They will cower! Turret out. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
One flawless.
Ah, now that was
ในเจ็บตรงไหนมันเจ็บตรงไหนมันเจ็บตรงไหนมันเจ็บไม่ทันหายตกหน้า หายตกหน้า ลุงไม่อยากชนะแหละเกมนะเอาจริงไอ้โนบิกากนี่คือแบบปักดีมากอะ คือแบบเล่นเป็นควายตายเป็นโค้ดอะไรอย่างเงี้ย นะไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
Let's start this party.
มันมาด้วยกันเหมือนมันจะมาด้วยกันหมดเลยเว้ย มึงไม่เอากูก็ไม่เอาอ่ะเออเอาดิ
I dropped the spike.
มึงอยากทิ้งกูก็ทิ้งไปตรงนี้เอาดิ คนจริงครับผม ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เองยังไม่อยากเก็บเลยทำไมข้าต้องเก็บ แล้วทำไมข้าต้องเก็บ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
คือเจอครับมึงต้องเก็บระเบิดอะเพื่อนมึงทิ้งทำเหี้ยอะไรอะครับ
ปากดีว่ะเฮ้ย
เข้าสุดท้ายตลอดนะครับ
เอาว่ะปากดีว่ะเฮ้ย เฮ้ยมีคนปากดีทุกคน เอาเรื่องว่ะ ทำไมเขาโหดจังวะ
Spike planted.
คิว5ตาย10นะทำไมเขาโหดจัง ทำไมเขาโหดจังเลยลุงกลัว ผมกลัวครับ ผมจะร้องไห้แล้วนะ โดนด่าด้วยอ่ะ
One enemy remaining.
<laughs> โดนด่าด้วย อ่ะเสียใจจังเลยอ่ะ
Placing swarm grenade. Placing sentry.
ทำไมต้องด่าเราอย่างนี้ เหมือนมันเก่งอ่ะจริงๆเหมือนมันเก่งอ่ะ rank Gold เล่นได้แค่นี้เหรอครับ ถามจริง มึง rank Gold น่ะ
Last round in the half.
กู rank Sil น่ะมึงอายปะถามจริงมึงอายปะถามจริงมึงอายไหมมึงอายไหมแค่นั้นแหละมึงอายไหม
Thanks.
เออช็อตนี้ต้องมีลง YouTube อะไรทุกคน นะ เออ คนเก่งอะนะคนเก่งอะนะเออ เอาว่ะคนเก่งคนเก่งว่ะ แล้วมึงไม่เก็บล่ะเออไม่เก็บล่ะเออมึงบ่นนู่นบ่นนี่มึงไม่เก็บล่ะฮะมึงไม่เก็บอ่ะ
Their defense, could be better.
มึงไม่เก็บอ่ะฮะมึงไม่เก็บล่ะเฮ้ยมึงไม่เก็บอ่ะมึงบ่นนู่นบ่นนี่แล้วทำไมมึงไม่เก็บมึงทำไมไม่เก็บฮะ ฮะ
มึงอย่าเอ่อดิไอ้แว่น
แล้วมึงทำไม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 อ่ะเออทำไมอ่ะหัวร้อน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 มันคนหัวร้อนว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
ขอร้องน้องอย่าเอ่อ
ไหวเฮ้ยหัวร้อนหัวร้อน มีคนร้อนทุกคน มันมีคนหัวร้อนน่ะ กูอยู่นี้กูอยู่นี้ เอาเรื่องว่ะ มีคนหัวร้อนว่ะ
Placing sentry.
เอา
Recalling my bot.
ปิดที่ปิดที่ปิดที่ปิดเวลา เพื่อเจ็บเพื่อ เจ็บนี้อีกนาน
Out of charges.
เจ็บนี้ไม่ จำ
Placing swarm grenade.
เจ็บนี้ขออีกสักวัน
One enemy remaining.
เอาเลี้ยงไว้เฮ้ยเอาเลี้ยงไว้เฮ้ยเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Switching sides.
แกจะระเบิดมาหน่อย หาวะเฮ้ย ทำไมลงสะใจจังวะมีคนหัวร้อนลงสะใจอะ สะใจจังเลย เหมือนมันเก่งอ่ะนี่ลุงไม่ได้คิวหลายตายนะแล้วคือดูดิเหมือนมันนำได้อะ
มึงเอ๋อว่ากี้จอกูถามจริงเถอะ
ไหวไหวไหวหัวร้อนไหว หัวร้อนเว้ยมีคนหัวร้อนทุกคนมีคนหัวร้อน
เออมึงเอ๋ยป่ะกูถามจริงเถอะ
อยู่ในเมืองทองอยู่กับไอ้แว่น
มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน
ไอ้แว่น
มึงเอ๋ยป่ะฟินิกฟินิกมึงเอ๋ยป่ะวะ
หวายมีคนหัวร้อน
ไอ้แว่นคิวจอย
เอาวะเอาวะเอาวะ
พี่จอยมึงเอ๋ยป่ะกูถามจริง
เอาวะเอาวะ
Are you kidding คิวจอย
ดูมันดิดูมันดิมันหัวร้อนน่ะ
They can't even make a dent.
สะใจเว้ยมีคนหัวร้อนเอาเรื่องเดี๋ยว ปาระเบิดแล้ว
Placing swarm grenade.
คอนระเบิดแล้ว เออ
Last player standing.
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะคนโหดนะทุกคนอุ้ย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 โอ้โหโหดจังอ่ะอุ้ยว้าว โหเสียดายนะผมพูดไม่ได้โดนแบนไม่งั้นต้องด่ากลับเลย
It feels like we've been doing this forever.
ไหวไหวไหว
Just me? Okay.
มีคนร้อนนะทุกคน คือเขามีตังค์นะแต่เขาไม่ได้มีฝีมือในการเล่นนะ ไหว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  ร้อนร้อน ล้ำดิล้ำดิล้ำดิเออมาดิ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  ร้อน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 เอาวะร้อนมีคนร้อนมีคนร้อนมีคนร้อนทุกคนมีคนร้อนร้อนเหรอเราร้อนเหรอเราร้อนเหรอเราเอาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิดิเออฆ่ามัน โอ้ยไหวไหวไหวอะไรเยอะอะไรเยอะ อะไรอยู่อะไรอยู่ เอาเรื่องไว้โหจัง สุดยอดเจ้าพ่อสองเสียงโอ้โหสุดยอด สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โหดจังเลยอ่ะ ทำไมนายโหดจังเลยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ขำว่ะ
Spike planted.
ยังขำอ่ะ ไอ้ แต่เลน่าได้นะเลน่าได้นะเอาเรื่องนะเลน่าเลน่าไม่ธรรมดาเอ้ย
One enemy last player standing.
1-1แล้ว1-1แล้ว 1-1แล้ว โหไง โหดจังอะคือเราอยากจะแพ้เอาจริงอยากแพ้มากเลยตอนเนี้ยคือตอนแรกคิดว่าอยากชนะเว้ยแต่ตอนนี้คือมันไม่อยากชนะแล้วมันอยากแพ้ อยากแพ้อยากแพ้ เขาว่าเขามาเป็นคู่รักกันไว้เขามาเป็นคู่รักกันไว้ เอาเรื่องเอาเรื่องได้นะได้นะ
Turret out.
มาแบบคู่รักกันเลยอะ
Let's make them dance.
Placing swarm grenade. Alarm bot out. Placing swarm grenade.
Swarm grenade. Ah, turret down. Auf Wiedersehen.
เนี่ยคนเก่งเขาไม่พูดเยอะหรอกนะเออเขาไม่เน้นคุยนะเขาเน้นแบบเน้นคิว เน้นยิงอะนะ จะมีแต่พวกที่มันแบบ easy อ่ะ easy อ่ะเออ เกมโง่ๆไหวไหวไหว ปัญญาอ่อนสัตว์ <laughs> หัวร้อนมีคนร้อนมีคนร้อน มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน
You will not kill my allies.
มีคนหัวร้อนครับทุกคนมีคนหัวร้อน มันมีคนร้อนอ่ะ น้ำตาจะไหลอ่ะ ทำไมต้องร้อนด้วยอ่ะ เขาผิดอะไรอ่ะ เขาผิดอะไรเหรอตัวเอง ตัวเองบอกเขาหน่อยเขาผิดอะไรเห
30 seconds left.
รอ เขาวิ่งไปบีนี่เขาผิดเหรอ
Found them. Alarm bot down.
Last play. 10 seconds left.
Their eyes are down.
A.
ไอ้ยิงไม่โดน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมส่งยำส่งยำเรื่องยำเมนู ใช่ปะเนี่ย ฮาวะ มีคนร้อนมีคนร้อนหนึ่งอัตราผม คือมันด่าเขาปัญญาอ่อนอ่ะคือมันเล่นเล่นแบบเล่นให้ดีก่อนได้ปะ เออ คือจริงๆด่าคนอื่นปัญญาอ่อนเล่นให้ดีก่อนขอร้อง นะก่อนจะด่าใครก่อนจะว่าอะไรใครอ่ะ ช่วยเล่นให้ดีก่อนเลยผม อย่างแรกอะนะเออ
Don't overthink it.
มันใช่ เหรอวะมันใช่เหรอครับมันใช่เหรอถามจริงใช่เหรอ
That's my job. Placing sentry.
ใช่อยู่ไหน ไม่ใช่นะรู้สึกว่าจะไม่ใช่นะ
Placing swarm grenade. Alarm bot out. One down.
คนโหดแตกว่ะทุกคน คนโหดรอ แตก
One enemy remaining.
Why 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 why
Let's get these idiots.
ตอนนี้เขาร้องไห้ฟ้องแม่มั้งนะครับ
Placing swarm grenade.
ร้องไห้แล้วมั้งร้องไห้แล้วมั้ง
Placing swarm grenade. Placing alarm bot. Turret out. Oh!
Enemy spotted.
They will cower. Found them. Out of charges. Here. Oh! Oh.
อย่างบื้อ
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลยว้าวว้าวว้าวเก่งจังเลยอ่ะ <laughs> มันด่าเราอย่างบื้อเว้ยแล้วดูมันเล่นดิดูมันเล่นดิอะไร ครับเนี่ย
One enemy remaining.
Three souls. They're just batteries, and I need a recharge.
มันด่าเราเบื่อมันด่าเราเบื่อโอ้โหดูมันเล่นดิอย่างชอบเลยโหดจัดประหลัดบอกทุกคนยังโหดอ่ะไม่โหดจังอ่ะโอ้โหพี่ชายทำไมพี่ชายโหดอย่างเงี้ยฮะพี่ชายทำไมพี่ชายโหดจังเลยอ่ะ หืม ทำไมพี่ชายโหดจังเลยบอกหนูทีดิหนูอยากโหดเหมือนพี่ชายอ่ะ หนู อยากโหดแบบพี่ชายจังเลยครับผม
Placing swarm grenade.
บอกน้องหน่อยได้ไหมเผื่อน้องจะโหดเหมือนพี่บ้างอะไรเงี้ย นะเอออยากโหดบ้างอ่ะดูเด็กคนโหดเขาเล่นกัน สุดยอดคนโหดเขา8 kill ผมคนกระจอกมันต้อง13 kill นะฮะเข้าใจวะ
Placing swarm grenade.
I know exactly where you are.
เออเข้าใจวะ เออคนโหดเขาต้องตาย16ครับผมตายไม่ถึง16มันไม่เฟี้ยวไม่โก้ไม่เท่นะ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าวะฮะ
Variable removed.
ไม่เข้าใจเหรอ
มึงฟุกหรือเปล่า
เออมึงฟุกกระเป๋าเออมึงฟุกกระเป๋า
Spike planted.
ฟุกอีกแล้วเปล่า
เออเออมึงฟุกอีกกระเป๋าเออเป็นไงอ่ะฟุกอีกกระเป๋าเออ
Out of charges.
ฟุกอีกกระเป๋า
เมื่อไหร่จะเอ็ก
เมื่อไหร่จะเอ็ดเออแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้คิวเมื่อไหร่มึงจะขึ้นมาถามจริง
Countdown initiated.
สวย
กูถามจริงเมื่อไหร่มึงจะ ได้ขึ้นมาฮะเมื่อไหร่มึงจะได้ขึ้นมาเออเมื่อไหร่มึงจะ
One enemy remaining.
อีกตัวขอได้ไหมอีกตัว
ได้ขึ้นมา เออเมื่อไหร่มึงจะได้ขึ้นมา เมื่อไหร่มึงจะได้ขึ้นมาถามจริงเมื่อไหร่มึงจะได้ขึ้นมาแค่นั้นแหละเออพูดจะเจ็บคอนะ
ยังกับร้านตามสั่ง
เออ คิว 9ตัวตาย16ตัวอุ้ยโหดจริงๆโหดจังเลยโหดจงเบยโหดจังเลยอ่ะเออ
Oh, no,
ไหว ไหวไหวโหดมากเลย
you don't deserve my inventions.
เธออุ้ยโหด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  โหดจริงไม่อิงนิยาย อย่างเอาอ่ะโอ้โหอย่างชอบเลยอย่างชอบเลยอย่างชอบเลย
Charges? Check.
แหมเก่งจริงเก่งจังเก่งเหลือเกินพี่บ่าว ทำไมพี่เก่งเนี่ยครับ เออพี่ไปฝึกมาจากวัดไหนวัดเส้าหลินไหนถามจริง ว่างก็มาสอนน้องหน่อยนะเข้าใจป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 ะ
Placing swarm grenade.
โอ้โหผมอยากเก่งเหมือนพี่อ่ะเออจริงอยากเก่งเหมือนพี่จริงเนี่ยจริงจังเกมมิ่งเนี่ย จบแหละพี่แม่งทั้งรวยทั้งหล่อทั้งเก่งอ่ะสุดยอด ว่างๆก็มา subscribe มาปงมาเปย์ช่องผมบ้างนะโอเคปะพี่อะโอเคนะ
Placing swarm grenade.
เออโอเคนะพี่นะ พอดีว่าหนูอยากมีคนเปย์อะพี่เอ๋ย
Placing sentry. Get down. You will not kill my allies!
มันหิวกันอีกแล้วอะ เฮ้ย เอาอะไรครับเนี่ย ไปดูคนเก่งดูคนเก่งทุกคนเรามาดูคนเก่งกันนะผมดูคนเก่งกันครับผม โอ้โหระดับตำนานเขาเล่นกันเขาต้องเล่นอย่างนี้นะเข้าใจปะเข้าใจปะเขาต้องเล่นอย่างนี้ดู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 ดีดูดี เออคนกากไตสองกากเกินนี่แม่โอ้โหสไนโชว์เป็นไงล่ะเขาอยู่ขวามาเล็งซ้ายโอ้โหสุดจัดประบอก คือเหมือนตอนนี้มันยังไม่รู้มันยังไม่สื่อสารกันเลยเว้ยว่าเออมันอยู่ตรงไหนกัน <laughs> โอ้ลุงอย่างชอบเลย มันเก่งแต่ปากเบาครับลุงก็ว่าอย่างนั้นเลยนะ
30 seconds left.
Careful now.
ดูดูดู โอ้โหเป็นไง ดูดูดูคนโหดดูคนโหดไม่ฟุกด้วย
10 seconds left. One enemy remaining.
เล่นสไนอย่างคมอ่ะยิงแบบสุดจัดปลัดบอกอ่ะไอ้เช่
One last
คือบอก
Match point.
one.
คือเขารวยอ่ะเอาจริงๆเออรวยเนาะ มีตังค์ซื้อปืนนะครับผม แต่ฝีมือนี่นะเออไม่รู้ไปทิ้งไว้ในหมดนะ ก็โหดอ่ะก็โหดอะครับก็โหดอ่ะเออเขาโหดอ่ะนะ ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ว่ากันหรอกเนาะ เขาโหดจะปล่อยเขาโหดไปเรากระจอกเราก็เล่นแบบกระจอกกระจอกของเรานั่นแหละดีแหละ
Placing swarm grenade. Placing sentry.
เนาะ เออนี่เป็นไงทีมปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนจัดเลยเกมโง่ๆปัญญาอ่อนจัดเลยเฮ้ย สุดยอดเป็นไงเรามันกระจอกเขามันเก่งไง เขามันเก่งไง บอกเลยว่าเขามันเก่ง เก่งเกิน เก่งกว่านี้ก็ไม่มีอะไรบนโลกเนี่ย
One enemy remaining.
เอาวะเอาเรื่องเลย คมจัดโหดจัดปลดบอก ชนะแล้วว่ะทุกคน
Because it's John Cena!
Let me just swipe those bayonets.
โอ้สุดยอดเขาทำไมเขาโหดจังวะเนี่ย
Okay, everyone, take a test tube.
โหดจุ ง
Thank you.
โหดจุง